มึงรู้ไหมกูเกิดอยู่ที่หมู่บ้านหลังเล็กๆแม่งไฟฟ้าก็ไม่มี นานๆกูเห็นรถผ่านหน้าบ้านกูคัน กูชอบวาดรูปเด็กๆกูไม่รู้หรอกว่าการวาดรูปนั้นแม่งจะรวยได้กูไม่รู้เรื่องแต่กูชอบ กูไม่เคยเปลี่ยนแปลงในการที่จะทำอย่างอื่น เมื่อเด็กนั้นกูจึงมุ่งมั่นว่าสิ่งที่กูทำเนี่ยคือกูชอบที่สุดแล้วได้เงินหรือไม่ได้เงินกูไม่สน กูวาดรูปอย่างเงี้ย กูจะไปรับจ้างทุกที่อยู่ได้หรือไม่ได้กูไม่รู้นั่นคือเมื่อเด็ก โลกไม่กว้างแต่มีความรักและมุ่งมั่นเริ่มจากการตื่นที่จะเรียนรู้และไม่เบี่ยงเบนและเปลี่ยนแปลง เมื่อกูย้ายไปอยู่ในเมืองโลกกูกว้างขึ้นมีไฟฟ้ามีโรงหนัง มีคัทเอาท์มีอะไรขึ้นมา กูเริ่มมีหนังสืออะไรให้กูดูเยอะแยะไปหมดกูเริ่มเรียนรู้กูเป็นนักศึกษากูเป็นนักการศึกษานัก study เพราะกูปรารถนาความรวยกูจึง study ความรวยกูอยากเหนือกว่าคนอื่นที่มันเหนือกว่าพ่อแม่กู มันเป็นความกดดัน เมื่อกูเป็นเด็กพ่อแม่กูยากจนข้างบ้านแม่งเหยียดหยามกู ดังนั้นกูเติบโตขึ้นมาจาก ความคิด ในการวิเคราะห์ชีวิตของผู้อื่น ทำไมชีวิตมันแตกต่าง ทำไมมีรวยและมีจนทำไมบ้านกูจนจังไปบ้านนั้นแม่งกินดีจิบหาย มึงอยู่ในโลกของ มนุษย์นี้ มนุษย์มันมีชนชั้นมากมาย มนุษย์มันมีรูปแบบแผนของการดำรงชีวิตของมันแตกต่างแต่มนุษย์กระจอกอย่างกูที่มาจากสังคมกระจอกที่สุด แต่กูวาดรูปเก่ง มึงคิดว่ากูจะยิ่งใหญ่ได้ยังไง ต่อให้กูวาดรูปเก่งกว่ากูเดี๋ยวนี้หมื่นล้านเท่า แต่กูไม่เรียนรู้อะไรเลย มึงว่ากูจะมีความสำเร็จเหรอ มึงเข้าใจยัง ดังนั้นสิ่งที่กูเรียนมากที่สุดยิ่งกว่าการวาดรูปก็คือการเรียนรู้ สิ่งที่กูไม่รู้ ถ้ามึงอยากเป็นศิลปินใหญ่ ที่สุดในประเทศ มึงมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ที่สมควรจะทำให้มึงต้องฝึกฝนและเรียนรู้ มีตัวอย่างของศิลปินในประเทศไทยที่มึงเรียนรู้ใครบ้างที่เก่งที่สุดแล้วมึงศึกษามันแยกมันออกเป็นชิ้นๆว่าสิ่งใดที่เป็นองค์ประกอบทำให้มันยิ่งใหญ่ได้สิ่งใดที่เป็นองค์ประกอบที่ทำให้มันไม่ยิ่งใหญ่ อย่างที่มึงคิดหรือสูงสุดที่น่าจะเป็นได้มึงขาดอะไรศิลปินคนนั้นขาดอะไร ก่อนตาย จะต้องสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้แก่ประเทศชาติในระดับโลกให้ได้สู้ ฝรั่งที่กูไปดูมาทุกที่กูต้องการเพราะกูต้องการดังไงมีชื่อเสียงกูต้องเสียสละก่อนกูต้องทุกข์ก่อนกูไม่ต้องการรวยเดี๋ยวนี้แต่กูจะรวยข้างหน้าเห็นไหม เสียสละก่อนแล้วเดี๋ยวมึงรวยแน่ดังนั้นจึงมาสร้างวัดร่องขุ่น กูสร้างในอายุ42แล้ว มึงเห็นยังว่ากูแน่ 42กูมีเงินมาสร้างวัดแล้ว เห็นไหมเพราะการเตรียมการเพื่อรวย วัดนี้จึงไม่รับเงินใครไม่รับบริจาคใครมึงเห็นว่าแม่งกูเงินกูล้วนๆดังนั้นนี่คือสิ่งที่ คิดแต่เด็กแต่ถ้ามึงมาคิดเอาตอนมึงอายุ45แล้วมึงส้นตีน ดังนั้นคนที่คิดการใหญ่ที่ เหนือกว่ามนุษย์ผู้อื่นจึงคิดแต่เด็ก มึงจำไว้เลยไม่มีฟุก มึงจำใส่กะโหลกมึงเลย คนที่มีวิสัยทัศน์แต่เด็กจึงประสบความสำเร็จสูงสุดเมื่อมึงคิดเห็นวิเคราะห์แล้วจึงอยาก เมื่ออยากจึงมีความมุ่งมั่น เมื่อมีความมุ่งมั่นจึง สร้างประจุพลังแห่งความมุ่งมั่น โดยเอาความตายของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่รู้จักธรรมะหรอก แต่มึงรู้ไหมเมื่อมึงเพียรมาก มึงรู้ไหมนั่นคือธรรมะที่สอนมึง ให้รู้จักดีชั่วด้วยอัตโนมัติ เพราะมึงบุกมาก มึงจึงพบปัญหามากมึงจึงแก้ปัญหามากมันจึงเป็นธรรมชาติที่สอนมึงนั่นคือธรรมะ คนลุยมากคนบอบช้ำมากคนนั้นมีธรรมะมาก มีทางเดียวที่กูเลือกไม่มีทางอื่นไม่มีทางของพ่อแม่กู ไม่มีทางของเพื่อนกูไม่มีทางของครูบาอาจารย์กูมีทางเดียวคือทางของกู ตายก็ได้ แต่ขอทางของกู ไม่ใช่ทางพ่อกูแม่กูทางของกูเอง ชีวิตของกูเอง มึงรู้ไหมกูวาดชีวิตกูทั้งหมด กูไม่เคยเพ้อเจ้อเรื่องสวรรค์ กูไม่เคยเพ้อเจ้อว่าแม่งจะมีใครเนรมิตกูได้ กูเนี่ยคือผู้เนรมิตตัวกูเอง กูคือความจริง กูคือความจริงที่ทำความจริงของกูให้ปรากฏด้วยตัวกูเอง และมนุษย์ทุกคนทำได้